ทะเลที่สดชื่น
เฮ้ย
ก็เหมือนคลื่นที่มีเธอ
เฮ้ย นี่ไงจังหวะแม่งมีความรักแม่งยังมีบทเจ้าบทเจ้ากรอย่างงี้
กูกำลังดูรูปประโยคอยู่ว่าใช่ไหม
ทะเลที่มีคลื่นก็เหมือนคนหื่นอย่างมึง
โอ้ป๊อป
โอ้โห โอ้
ให้กูเปิดแชทเลยไหม
สวัสดีคนดูหรือยัง สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่CAMPปลิ้นครับ
ท่ารายการเนี่ยไอ้เหี้ยชื่อรายการเรามันไม่มงคลเหมือนกันนะก็พี่ป๊อปมันไปถ่ายอะไรมาไม่รู้แล้วมันบอกพี่ป๊อปหนูดูรายการพี่ใครนะ
ไปเจอนี่แม่พาลูกมาแล้วเขาบอกว่าเอ้ยพี่ป๊อปลูกชอบรายการแคมป์ ไม่กล้าพูด
ไม่กล้าพูดว่าปลิ้นจริงๆไม่ได้คำแบบถ้าเรื่องต่างๆนะ CAMPปลิ้นคือเราสนุกกันมันจนมันปลิ้นไปหมด
จนมันปลิ้นออก
ใช่
แต่ถ้ามึงที่มึงคิดมาไม่ใช่อย่างเงี้ย
แคม
อย่างเงี้ยคือไม่ใช่สนุกจนปลิ้น
แต่ว่าแขกรับเชิญวันนี้เด็ดมาก
เฮ้ยโห
แขกรับเชิญวันนี้เด็ดมากมะม่วงหายหมดเลยเหรอ
โอ้ เหี้ยแม่งมุก90ใช่ไหมอะไรเงี้ย
ไหนเล่าสิ วันนี้เราแบบเป็นอะไรเป็น Paddle Pop หรอ
เราสดใสมากๆเลยค่ะ
วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญ ที่เราจะต้องแต่งตัวมิดชิดกันขนาดนี้
เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะว่าเรามีหนู
วันนี้ใครจะจมน้ำเดี๋ยวกูโดดลงไปช่วยเอง
รายการ
เดี๋ยวนะเอาตัวมึงสองคนให้รอดก่อน
ฉลามโอ๊ตกูไอสัตว์เด็กๆกูบอก
โอ้โหนี่ปกติถ้าเรียนปกติชอบท่าอะไรครับ
ท่าหมาครับ เอ้าเนี่ยมึงไม่รู้จักพ่อกูสอนกูว่ายน้ำโดยการที่ถีบลงไปในคูแล้วก็ท่าหมาคือแบบ ตะกุย
นี่นะบ้านมึงหรือไลออนคิงไอ้สัตว์มีถีบตกเหวเพื่อให้ลูกรอดออกมาได้
มันคือการเลี้ยงลูกแบบวินเทจ
มีท่าหมา
ท่าหมา
ท่าผีเสื้อ
ท่ากบ
ท่ากบเฮลิคอปเตอร์ได้ไหม
กันชิเฮ้ย
แขกรับเชิญเขารอพี่ๆอยู่
แล้ว
แต่ว่าอยากให้พี่ๆเนี่ยเติม energy หน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยแบบมาแรงมาก
เขาไม่มีทางสู้เราได้หรอกเพราะว่าเราแข็งแรงมากเพราะว่าเราดื่มนมทุกวัน
อุ้ย
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยป๊าปังกูลเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเมื่อวานหนาว ถ้าเราไม่แข็งแรงอ่ะเราก็จะไม่สบายเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราแข็งแรง นมเปรี้ยวดีไลท์สูตร original สีแดงไงป๊อปปองกูลมีจุลินทรีย์อิมมูลัสโปรไบโอติกที่มีประโยชน์ต่อร่างกายไงดีต่อระบบทางเดินอาหารและขับถ่ายด้วย ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงครับแต่สำหรับสาวๆแนะนำให้เป็นนมเปรี้ยวดีไลท์สีเขียวสูตรน้ำตาล 0.1% หวานจากหญ้าหวานธรรมชาติ เป็นไง โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันฟืดไปหน่อยคุณไม่เคยเหรอพอมันปาดไปแล้วมันไม่เข้าอ่ะ
มีจังหวะฉลับมีจังหวะฉลับแล้วบางทีเลยป้ายแล้วมันไปโดนดอกจันอ่ะอุ๊ยสะดุ้งอุ๊ย
จริงๆคือแขกรับเชิญต้องเดินมาปะวะแต่แขกรับเชิญคือแบบ
อีดอกทำไมให้พวกเราเป็นคนเดินไปวะ
เขายืนกินอะไรอยู่ก็ไม่รู้
เป็นไงสดชื่นนะ
เดี๋ยวนะทำไมหลอด มึงไม่หาหลอดให้มันพอดี
หลอดมันจมเนี่ยพี่เห็นไหม
เฮ้ย
เชิญสวัสดีค่ะ
นี่เป็นไงครับเชิญกู
แขกรับเชิญ
เอ้ยเดี๋ยวเป็นไปถอยมาระวังลูก เดี๋ยวเจอย่าหวานลูก อันนี้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือเวลาไอ้กองหนูอะยังไงไหนเล่าก็คือแค่นี้เลยมือ
นั่นก็คือ
อย่างนี้แหละไม่ยังไงไหนเล่าอันนั้นคือช่องแบบผู้หญิง3คนอีกอันนึง
ถือเครื่องเดียว
ก้อยนัตตี้ดีม
อันนี้ไหนเล่าสิ
ชื่อมันเหมือนกันโทษที
อ๋อคล้ายคล้ายคล้าย
คุณไปพูดอย่างนี้ได้ไงรายการเขาก็คนละรูปแบบ ผมก็ดูอยู่ตลอดเวลา
ชื่อรายการอะไร
ไหนเล่าสิ
ได้อยู่ได้อยู่
ไอสัตว์ แหมตั้งใจฟังเจน่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้
แต่ตอนนี้กลัวแขนลงได้แล้วเมื่อย
พร้อมยังอ่ะหยงเย่
วันนี้ให้พี่ๆเตรียมกล้องฟิล์มมา
นี่ไง
โอ้อย่าเยี่ยแต่กล้องฟิล์มทุกตัวที่มีที่บ้านวันนี้กูเหมือนมาถ่ายนกเหมือนกันนะสภาพกูอะ เอาจริงเหมือนมาส่องนก
เดี๋ยววันนี้ให้พี่โอ๊ตถ่ายรูปให้พวกเราดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูเคยไปรายการเขาแล้วเขาถ่ายรูปให้กูสวยมาก
ไอ้นี่สวยถ่ายรูปผู้หญิงสวยผู้หญิงก็ถึงรักไง
นี่มึงมีชุดข้างในอีกปะเนี่ยไม่ใช่เซอร์ไพรส์พี่โอ๊ตแบบมีชุดข้างในอีกชุด
กูมีกีบให้ดู
ฮะ
ไป
เอาไม่ใช่
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งจะทำอะไรห่วงเพื่อนมั้ง
หัวใจกูจะไหวแล้ว
เพื่อนก็มีให้พี่เหมือนกัน
ปาก
ยืนยิ้มเสียบคอนเทนต์
แล้วหลังๆไอ้นี่แม่งเหมือนแม่งรู้อันไหนเสี่ยงแม่งไม่เอาเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เสียงกูก็ protect ตัวเองดิกู
safe safe เหรอ
แม่ง
lifeguard
ก่อนไปถ่ายรูปเดี๋ยวขอให้พี่ๆแบบว่าแชร์วิธีการเตรียมผิวเลยก่อนไหมคะแบบทากันแดดเนี่ยให้ทากับพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปด้วย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่ต้องทากันแดดด้วยเหรอ
ใช่ให้พี่ๆเขาแชร์ให้เขาสอน
พี่ไม่เคยทากันแดดเลยชีวิตนี้
จริงปะเนี่ยหรอ
เออ นี่โอ้โหเอาแบรนด์ออกให้ด้วยยังไง
เฮ้ยเขามี oil มาให้ด้วยอ่ะกูเกลียดในการเอาป้ายออกกลัวไม่รู้แต่ว่าถามกูถาม
เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
จริง
แบรนด์อะไรอ่ะไม่รู้
ไม่รู้เลย
เนี่ยทำไมอย่างเงี้ยเขาไม่เข้าบ้านนี้เนอะเขาไปทะเลกันประจำ
อุ้ยเข้าบ้านไหนดีๆหน่อยชี้
มึงเกือบแล้วเนี่ยแฟนน้องนะเนี่ยแฟ
ขอโทษขอโทษขอโทษจะโดนเหรอ
นโน้ตนะ
คราวที่แล้วก็โดนเนี่ยมาสาดใส่โดนนมหนูอะ
โอ้ยไปโดนนมเขาอีก
คราวที่แล้วพี่ไม่รู้เรื่อง
โอสเปซ
อีเน็กไม่ชอบกูปะเนี่ย
โดนนมโดนอะไรได้โดนนมเปรี้ยวดีไลท์ก็พอ
ไม่ได้มาสวนน้ำนานอย่างพวกพี่ๆอ่ะ
กูไม่เคยมาเลย
ไม่เคยเลย
โอ้โห
กูเคยมาก็คือจำความได้คือตอนเด็กแบบมากๆแล้วอะ
คือสวนสยามเนี่ยมันคือที่ที่ทุกคน to die for ต้องมาครั้งหนึ่งในชีวิต
คือกูคือแบบจำความไม่ได้เลยที่มา
มึงควรโดนประหาร
กูเหรอ
เออ
แค่กูไม่เที่ยว Amazing Park เนี่ยเหรอกูควรตายเลยเหรอ
ใช่
พี่ไม่เคยมาเลยเหรอ
มึงเด็กกรุงเทพ
พ่อแม่พี่ไม่เคยพาพี่เที่ยวเลย
ยิปซีมันควรติดคุก
พี่ ทำไมวะการที่กูไม่เที่ยวทะเลกรุงเทพกูผิดขนาดนั้นเลยเหรอดีเจวิวฮะ
กูไม่ใช่ดีเจวิง
ฮะดีเจวิวเราต้องทำอะไรนะหยงเย
ให้ทากันแดดค่ะเตรียมผิวจะได้ไปสู้กับแสงแดด
ทากันแดด
เอามาค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะกำไว้หน่อยก็ได้
บรรยากาศเหมือน
โอ้โหไม่รู้เลยมั้งไอ้
เดี๋ยวนะ
มึงเลือกขวดมาขนาดนี้อายิฟกูขอมือมึงรูปหน่อยได้เลย
เหี้ย
คือบรรยากาศเหมือนเขาแบบเหมือนคลุกเครื่องปรุงให้กับขาหมูเยอรมันอ่ะ
มันมีสูตรไหมว่าทายังไง
ทาไปเลย
ทาเยอะมาก
มันไม่ต้องมีแบบทาแบบหลังอาบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ไม่ต้องค่ะทาไปเลยทาไปให้เยอะที่สุด
เฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เนสงสัยมานานแล้วเว้ย
ว่า
ขนมันเปียกอะคือพวกเราไม่มีขนไง
คน
อีก EP หนึ่ง
อีก EP หนึ่งตัวทีนะเหรอ
ได้แต่มึงแต่เข้าใจป่ะว่าตรงที่มีขนคือมีรูขุมขน
ไม่แต่ว่ามัน
พี่ทำยังไงขนแห้งเหรอ
ไง
ฮะเปรี้ยวใด
เอาพัดลมเป่ามั้งลูกเอ้ย
เปรี้ยวใดเป่าลูกฟูฟูอะไรอ่ะ
ไป
เริ่มตรงไหนดีหยงเย่
เราไปตรงแห้งๆก่อนดีไหมคะพี่
อ่ะแห้งๆก่อนได้ดิ
ใช่
แห้งคือตรงไหนอะ
แถวต้นตรงนู้นไหมคะพี่โอ๊ต
ได้ต้นปาล์มใช่ป่ะ
ใช่ต้นปาล์ม
ไหนคือต้นปาล์มวะ
มันไม่ได้เพราะว่ามัน contrast มันหนักมากโอเคโอเค
สวยมากลูกดีมากลูกจิกเข้าไป ซูเปอร์สตาร์เห็นแล้วขนลุกครับ
มันเริ่มแล้ว
กดไปกี่รูปแล้วคะ
7แล้ว
โอเค
คือกดไม่ต้องเยอะแต่สมองมันต้องสั่งนี่น้องสะใภ้ของไวมิวสิกผมจัดการให้ภาพสวยๆ
พี่ป๊อปเราเซ็กซี่สู้เขาไม่ได้เราขอน่ารักได้ปะ
นะเราน่ารักหน่อยขอพี่ขอไอ้ ห่วงยาง
หนูจะวิ่งเหมือน slow-mo นะแต่จริงๆไม่ได้วิ่งสมมุติว่าวิ่งนะ
หนึ่ง อายะ ได้แล้วรูปเดียว
รูปเดียวเอง
โอ้ยห่วงฟิล์มอ่ะ
มันให้ฟิล์มพี่ใหม่อยู่27รูปของมันอ่ะ30กว่ารูปแถมมีดิจิตอลด้วย
สวยมากสวยมาก โอเค1 2
เอ้ยสวย ขนลุกครับขนลุกขนลุก
โอ้โห ฟู่เลยเหรอฟู่เลยเหรอ
ต้องบิวเขาดิ
เขาเชียร์น้องสะใภ้ไวท์มิวสิกไง
น้องสะใภ้ไวท์มิวสิก
หัวเราะปลอมมาก หัวเราะปลอมดีพี่ชอบหัวเราะปลอมดี เฮ้ยจุ๊บ
เฮ้ย
อุ้ยดีอ่ะ ตายแล้ว
มันต้องมีเอฟเฟกต์ เชียร์แล้วกูหมุนไง
มุมไหนของเขาวะ มันจะยังไง
ทำอะไร
ช่วยสักนิดได้ไหม
ช่วยพี่ป๊อปมันจะเป็นยังไงวะ
ฟิล์มกูจะหมดแล้วหยง
เมื่อกี้กดไปเท่าไหร่คะ
เนี่ยเหลือ4 รูป
จริงปะเนี่ย
จริง แม่งให้มาจริงๆกล้องต้องมีอะไร36 รูปแม่งให้กูมา27ฟิล์มที่มี27 รูปมึงดูจิตใจของมัน
โอเคโอเค
เอ้ว่าสมมติว่าฟิล์ม27มันหมดแล้วทำไงวะ
เดินไปซื้อดิ มีตังค์มาหลุกหนู
เนี่ยกูบอกแล้วไง
ไม่ให้เหรอ
มันไม่ให้ฟิล์ม27เองอะ
ลงยังไงก่อน
อ่ะ
ขาลงแล้วก็ปักโอเค
กูไหมเอากูไหมเอากูสักรูปหนึ่งโอ๊ตกูอยากมีรูป
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องพูดโอ้อยู่เฉยๆกำลังมีความสุข
แล้วกูไม่สามารถมีรูป
พี่เอาพี่ไปเลย
หินนี้ได้ไหมหินนี้ไหมฮะ
หินนี้ให้หนูอยู่ไง
แล้วเดี๋ยวพี่จะช้อน
เฮ้ยดี
มาทำเหี้ยอะไร
เอาสองมือจับ เฮ้ยไอ้พี่ป๊อปไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเฟรมกำลังสวยพี่ป๊อปไอ้เหี้ย
เนี่ยกอแล้ว
กอแล้ว
โอ้แล้วแสงเข้า rim light แบบโอ้โหคุณดูดิ
ดีอ่ะ
แล้วกูเนี่ยจังหวะนี้กูทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าเราไม่มีกล้องแล้วใช่ปะ
ไม่มีฟิล์ม
มีอยู่ที่ตู่ไอ้ม้วน
อ๋อหมายถึงว่าฟิล์มเหรอ
ไอ้บุหรี่ที่อะไรนะน้ำมวล
อุ้ย
สีมันน่ารักสวยเลยอ่ะดีเนาะพวกเราเลือกชุดมาถูกมากเลยดีอ่ะ
กล้องจะแพงก็ได้แต่ว่าต้องให้ภาพแพงที่สุด
อะไรนะพูดอะไรเราพูดอะไรไม่ พูดไปเรื่อย
กูสอนน้องๆที่มันถ่ายวิดีโออยู่มันไม่ได้อยู่ที่กล้อง
อยู่ที่
มันอยู่ที่ตาของเรา
เฮ้ยมันอยู่ที่แบบด้วยไอ้เหี้ย
มึงได้แบบระดับ world class มาแบบนี้ยังไงถ่ายก็ต้องสวยน้ำตาเข้า
เหงื่อ
เอาเหงื่อ
เห็นไอ้คานไม้นี่ไหมครับ
ช่วยกันยกแล้วก็ไปเก็บ
เท้าน่ารักดี ครับ โอเค
เอาเลเวล2ตลกแดกขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่ะ
หันคุยกันบ้างพี่ยิป
เอ้ยหยงไปฝากเอาฟิล์มของพี่มาหน่อยดิ ได้แล้วเหรอ โอเคโอเคโอเค อุ้ยเฮีย
ได้อยู่โอเค พี่เนทขอตาพี่เนทขอตา ตรงไหนกันพี่หยง
ไปมุมนู้นนะคะ
อ๋ออันสไลเดอร์เหรอ
ใช่หลังสไลเดอร์
สแลนฟ้ามันไม่สวยแล้วพอนั่งใต้สแลนนะหน้าน้ำเงินแป๊ดเลยอ่ะ
ไม่เอาวะมันได้ feel ไอ้นี้นะ feel ไอ้หน้าน้ำเงินอะไอ้อะไรนะ อวตารอะไม่ชอบเหรอ แม่งบูลลี่อวตารไอ้เหี้ย
ยังไงนะ
พี่ป๊อปเราไม่เห็นทำอะไรแบบนั้นเลยอ่ะพี่ป๊อปอ่ะช่วยอยู่ในคอนเทนต์หน่อย
นี่ไง
อุ้มมาเลยพี่ป๊อป
อันนั้นลีลาเราไอสัตว์
สวัสดีค่ะ อ้าว
พี่มีพ็อป
โอเคป่ะ
ไม่ต้องห่วงหยงมาลองกล้องให้หน่อยมึงต้องมี mock up ดิหยงเดี๋ยว
ยิบเราทำท่า surf มึงทำท่า surf ตรงนี้
เฮ้ยถ้าเป็นเราเราจะลงไป
ป๊อปแล้ว
ทำไมกล้องนี้กูมี13รูปเองวะ
แล้ว
มันกล้อง200
หยงมึงเอากล้อง13รูปให้กูอีกแล้ว
ก็พี่ป๊อปเลือกเองอ่ะเชอรี่อ่ะ
พี่ขอบุกหน่อยนี่บุกนิดนึง1 2
เนยอยากเซ็กซี่เหมือนเพื่อนมั้งอ่ะ เนยจะเซ็กซี่เหมือนเพื่อนเพราะเนยจะมีผัวแล้วนะพี่
พี่รู้
เอาให้โนตอึ้งเลย
เอาให้โนตเอาให้โนตกลับมาทบทวนมาว่าเอ๊ะ
สิ่งที่ควรทบทวนคือการดึงไวเลสออกมาตอนนี้แหละเอาจริงๆนะ
คลื่นมันซัดคลื่นมันซัด มองพื้นมองพื้นมองตามมองพื้นมองตามได้
มองพื้นมองตาม อย่าเกรง
ร้อนไหมโอ๊ตน้องรัก เรามาหาอะไรเย็นๆกินแถมมีประโยชน์กันกับร่างกายซะหน่อยไหมล่ะ
ได้สิป๊อปปองกูล
นี่เลยนมเปรี้ยวดีไลท์อิมูลัสแนะนำอีก2สูตรครับนมเปรี้ยวดีไลท์ขวดสีฟ้าสูตรน้ำตาลน้อยลดน้ำตาลลง 40% นมเปรี้ยวดีไลท์อันนี้ครับขวดสีส้มสูตร <laughs> นมเปรี้ยวดีไลท์สูตรขวดสูตร นมเปรี้ยวดีไลท์ขวดสีส้มสูตรพัดไฟ นมเปรี้ยวดีไลท์ขวดสีส้มสูตรพลัสไฟเบอร์ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายแล้วก็ลำไส้ครับ ตอนนี้อยากสดชื่นนะครับนี่ครับลองนี่ครับลองโยเกิร์ตไหมอ่ะนี่ ทดลองเลยเขามีหลากหลายรสนะครับรสวุ้นมะพร้าวรสผลไม้รวมรสสตรอเบอรี่รสนมเปรี้ยวอร่อยหอมโยเกิร์ตเหมาะกับ summer
summer เหมาะกับ summer เลยเหรอ
เหมาะกับ summer แบบนี้เลยครับ รู้สึกตาตกป่ะ วันนี้มีความสุขมากเลย
วันนี้มีความสุขจริงหยงพี่ไม่เคยมีความสุขในการถ่าย CAMPปลิ้นเท่านี้มาก่อนเลยอะ
แต่คุณชมคุณอ่ะวันที่มันไม่ดีก็เราก็ด่าได้ในวันที่ดีเราก็ชมมันได้
ไม่วันนี้ก็ไม่ควรชมนะเพราะแขกรับเชิญกูเป็นคนดิวมานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ก็จริง
คุณชอบการถ่ายรูปเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีชอบซีนไหนอะไรยังไงไหม
หยงชอบหมดเลยแต่ว่าหยงสงสารดีกว่า
สงสารใคร
สงสารพี่ป๊อป
ทำไมอ่ะ
ไม่มีฟิล์มเลย
แล้วกูก็เพิ่งรู้ว่าถ่ายมาแล้วจะมีเชอรี่อยู่ข้างใน
แล้ว energy พี่พอหรือยังเพราะว่าส่วนน้ำยังไม่ได้เล่นเลย
พอเพราะว่าพี่กินนมเปรี้ยวดีไลท์ไปแล้ว
งั้นพร้อมแล้วไปต่อนะให้
เล่นน้ำเหรอ
ให้พี่ๆเขาแบบไปช่วยเชียร์ริมสระดีไหม
พี่เขาไม่เล่นกับเราเหรอ
แต่เขาจุ่มๆไงของสวยงามต้องเอาวางไว้ในที่ที่มันถูกต้อง
เอางี้พวกกูอะถ้าวางให้ถูกต้องพวกกูควรอยู่ตรงไหนควรสุดระยะ
คือถ้าสมมติว่ามึงพูดกันตามหลักแบบชาวบ้านอะนะ คนเล่นคือเขากูสองคนอยู่ข้างบน
แต่ว่าอยากเห็นพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปแต่ลงมาอย่าง
จับมือด้วยกัน
ขอได้ไหมอยากเห็น
ได้
กูเคยแล้วกูบอกเลยวันนั้นอะเป็นวันที่กูบอกแล้วว่ากูจะไม่เล่นแม่งอีกแล้ว
เฮ้ยทำเพื่อน้องเลย
เดี๋ยวพอมึงจบนะแล้วสิ่งที่มึงจะคุยกับกูคือทำไมมึงไม่ห้ามไม่สุด ทำไมไม่ห้ามไม่สุดวันนั้นกูมาเกือบทะลุ และ lifeguard แม่งเดินมาอุ้ย คิดดูคนที่อยู่กับสิ่งนี้มาตลอดเป็นสิบสิบปีแม่งเดินมาอุ้ย
ก็คือคิดง่ายๆคือถ้าเป็นรถเมล์คือไม่ได้จอดป้ายจอดอู่เลยอะ ไอ้เหี้ยไปเล่นน้ำดีกว่า
ไป
ไปป๊อปรอปลายทางเลยหยง ไปป๊อปเร็วเยี่ยเดี๋ยวมันปิดก่อน
กูภาวนาแม่งปิดก่อนสไลเดอร์ยักษ์เจ็ดใส่ลง
เจ็ดสี
มึงมาเดากันว่าพี่โอ๊ตพี่ป๊อปจะลงอันไหนแบบหมายถึงว่าแบบลงแบบอันไหนก่อน
อันใหญ่อันใหญ่
แล้วสีไหน
สีส้มเพราะกูใส่เสื้อสีส้มไอสัตว์
กูว่าเหลือง
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยเฮียเอายังพร้อมแล้วบอก 1 2ไป
อ้าวพี่ปอไม่ไปเหรอพี่เอ็มมันลงเลยอ่ะ กูขึ้นนะ ช่วยดึงพี่หน่อยนะ
พี่ป๊อปติดปะเขาลงรูได้ปะ
เป็นไงบ้างพี่โอ๊ตเติมเต็มวัยเด็กป่ะคะ
ไม่เลย
สนุกไหม
ไม่เลยแกกลัวว่าใครจะดูแลบริษัทต่อเราเนอะ
สรุปบายว่ะ
จริงๆลงไปยังโอเคนะเนี่ย
ถ้าเกิดพี่สไลด์ลงนี้แป๊บเดียวนะ
ใช่หรือยังจะลงไหมเดี๋ยวพี่ถือกล้องลงให้
พี่แล้วตอนเด็กๆรู้สึกว่ามันใหญ่มาก
ตอนนี้รู้สึกว่าใหญ่
ไอตอนมองจากตรงนี้ขึ้นไปแม่งไม่ค่อยน่ากลัวนะ
ใช่
แต่จากตรงนู้น
แต่จากตรงนู้นขึ้นมาลงมาแม่งเอาเรื่องเหมือนกัน
หรือวันนี้จะได้วะ ลองดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเขาพยายามว่ะ และเขามาแล้ว และเขา นอนนอน มาแล้ว โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยคอนเทนต์เลย
นี่คือเครื่องเล่นที่อัปยศที่สุดในชีวิตกูแล้ว จังหวะที่กูต้องล้มตัวลงไปแล้วมองฟ้ากูถามฟ้านะ นี่กูทำเหี้ยอะไรอยู่ที่นี่
ไปเล่นอีกอันหนึ่ง
ไปถึงอันนึงไป
และท่านผู้ชมครับนี่คือการเล่นผาดโผนจากโอ๊ตปราโมทย์ประธานชายหนุ่มผู้กำความหวังความฝันของประเทศไทยบริษัทที่น่าอยู่เป็นอันดับ 43
เฮ้ย มึงมาด้วยกัน
กูกำลัง introduce กล้องมันจับได้ทีละคน
วันนี้ไวกว่าพี่ น่ากลัวปะ
กางเกงหลุด แรงมาก
มียังวะ
เขาดักเขาดักเขาดัก เขาดัก
โอ้น่ากลัวมากเลยครับทุกคน
ว้าว ว้าว
ไอ้นี่ตามผมลงมาครับทุกคน ลงมาก่อนแป๊บนึง กล้องเก็บไปได้
เขาดัก
จะไปชิวเหรอ
วันนี้มึงโฟกัสแบบตลอดเลยนะ
ก็ที่อะไรสัตว์มึงไม่เข้าใจหรอกการที่มึงเดินขึ้นไปเหมือนตึก4ชั้นทุกๆ1นาทีความรู้สึกเมื่อกี้มันเหมือนแบบมีเซ็กอะ
เฮ้ย
พอกว่ามันจะปีนขึ้นไปถึงข้างบนอะใช้เวลานานมากเลยแต่ลงมาแป๊บเดียวถึงแล้วถึงน้ำแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
นี่ไงน้องไม่ได้ภาพ
แต่ว่าวันนี้แดดร้อนขนาดไหนเราก็ไม่กลัวป๊อบปองกูล
เฮ้ยมันตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อยู่ทั้งวันเรายังมาสดชื่นเลย
กูดูแข็งแรงไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยดูกล้าม
นี่
ไม่มีเหนื่อยที่กูหอบเมื่อกี้กูหอบเอาคอนเทนต์
หอบเล่นๆ
เออเถอะ
เมื่อกี้ตอนลงมาแม่งใจวิวๆเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยกูอันนู้นน่ะไอ้สัตว์กูคนเดียวเลยเหี้ยกูเหมือนกัน
แต่พอกูเคยลงแรงมากับลงเบาอะกูยอมลงแรงดีกว่า ลงเบาไอ้เหี้ยข้างล่างมองมาข้างล่างแม่งเหมือนรอปรบมือต้อนรับกูอะ
แต่มึงลงเบาขนาดไหนมึงก็ไม่ต้องอายเพราะว่ามึงมีจุลินทรีย์ไพโบไบโอติกไง
เฮ้ย ไพโบเลยนะ
ตัวที แต่ลงแรงขนาดไหนโดนไหนแรงขนาดไหนไม่ต้องกลัวป๊อบปองกูลเพราะว่าเรามีโทษที เพราะเรามีนมเปรี้ยวอีมูไลท์ เพราะเรามีนมเปรี้ยวดีไลท์อีมูลัสช่วยเติมพลังเสริมภูมิคุ้มกันให้เรากับป๊อบปองกูล
ด้วยจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเขามีทั้งนมเปรี้ยวแล้วก็โยเกิร์ตครับใครชอบสูตรไหนรสไหนก็หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปและหนุ่มสาวดีไลท์ทั่วประเทศไปได้เลย
และที่สำคัญนะป๊อบปองกูลทั้งนมเปรี้ยวและโยเกิร์ตดีไลท์ทุกสูตรทุกรสชาติมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแบบสุดๆไปเลยครับป๊อบปองกูลครับ
อย่าลืมนะครับดูประโยชน์ดีๆดูดี ไลค์
เว้นประโยคเฮียสัตว์
อย่าลืมนะครับดูประโยชน์ดีๆดูดีไลค์ครับ
และเดี๋ยวเจอ EP ต่อไปครับ EP ต่อไปนั่ง talk แล้วครับอยากคุยกับสาวๆแล้ว ไม่อยากเดินไปเดินมาแล้วกูเหนื่อย แป๊บนึงนะเขาเพิ่งพูดว่ามึงแข็งแรงโอ้โหมึงดูท่านั่งพิงไปดิขอบคุณน้องเปรี้ยวดีไลท์ครับเจอกัน EP หน้าครับแล้วกูเวลากูไปเล่นกลางคืนอ่ะแล้วกูไปเจอแบบเด็กเสิร์ฟก็เดินมาพี่ด่าหนูหน่อยกูหันไปโอ้ยสัตว์น่ารักงี้พี่เจ๊กระโหลกเอาเลยครับแม่ เด็กแม่งก็
กูต้องสั่นยิ้มแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
กูอยู่ในประเทศอะไรวะเนี่ย
อีปายโดนผู้ชายมาถามว่าพระเจ้าได้บอกพี่มาแล้ว
ว่าพี่ต้องเอากับหนู
ใช่
เดี๋ยว
แล้วก็บอกไปว่าพี่หนูเป็นเมนไม่เป็นไรพระเจ้าบอกไม่เป็นไรพี่ไม่ถือ
แชร์คัมภีร์ไว้สำหรับผู้ชายไว้รับมือตอนผู้หญิงเป็นประจำเดือน
คือช่วงที่เป็นเมนอ่ะผู้หญิงจะ sensitive มากๆเลย
อย่าถามแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น
แล้วถามอีกเป็นอะไร
อยากรู้ใช่ไหม I don't fucking like you now I don't fucking like you now
อุ้ย
ของไปจะเป็นแนวแบบหงุดหงิดทุกอย่าง
ปายจริงๆเป็นคนใจร้อนนะแต่จะใจเย็นกับเพื่อนแต่แค่มาถึงแล้วรู้แล้วว่าแบบจะเข้าบ้านมึงเนี่ยรถขยำติดอ่ะ ใครนั่นหลังเงาะอ่ะ
เฮ้ย มึงโกรธกระทั่งรถขายง้อเลยเหรอ ไม่อย่างนี้มันเป็นเรื่องแปลกมาก CAMPปลิ้นเนี่ยแขกในเทปนี้ยังไม่มีอยู่ดีๆเว้ยปายแม่งทักมาเว้ยคือปกติไม่ได้คุยกันนะคือโอเคทักทายกันเฮ้ยปายเป็นยังไงเน็ตเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไอ้เหี้ย เขามีแฟนไอ้เหี้ยมึงเกรงใจแฟนเขาบ้าง
ชาวเน็ตเขารู้เข้าใจเขาเคยเห็นแล้วเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าปายมีแฟนแล้วปราโมทมันก็มีแฟนแล้วมันก็
อ้าวพี่โอ๊ตมีแฟนแล้วเหรอ ใครอ่ะ
ใครอ่ะ